กาลเวลาผ่านพ้นบัดนี้ราชินีลำดับที่ 27 ของตระกูลเรเทม ยาน่าเรเทม ได้ฟื้นฟูความเชื่อเรื่องวิญญาณแห่งเลือด และพบวิธีรอดจากความสิ้นหวัง เหมาะสมแก่ชื่อของเรเทม ยาน่าเรเทมผ่านการทดสอบมานักต่อนัก บัดนี้เหมาะสมแก่การเป็นราชินีแห่งเรเทม ภายใต้สายตาพยานทุกคนฝ่าบาทไปจีทรงมอบบัลลังก์ให้กับน้องสาวของเขา สิ่งที่เราให้เธอนั้นไม่ใช่แค่อำนาจและก็ภาระผูกพัน จากนี้ไปเสียงหัวเราะ น้ำตา ความเศร้า และความสุขของฉัน ทั้งหมดจะถูกฝากไว้กับเธอ โดยมีเงื่อนไข จนกว่าพวกเราจะกลับมาพบกันอีกครั้ง ไม่ต้องห่วง ฉันจะปกป้องทุกคนในส่วนของท่านพี่เอง ฝ่าบาทยาน่าพวกเราจะทำตามประสงค์ของพระองค์ นายท่านมีอะไรงั้นเหรอ ตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะไม่ใช่เจ้านายของเธออีกต่อไปแล้ว เอ๊ะ หมายความว่าไงงั้นเหรอ นายท่านมีอะไรที่ฉันทำไม่ดีงั้นเหรอ ไม่เข้าใจหรือไง เราน่ะ ไม่ต้องการเธออีกแล้ว หลังจากนี้ไป เธอจะไปที่ไหนก็ได้ ไม่ ฉันไม่ทิ้งเจ้านายหรอก อะไร ไม่อยากไปงั้นเหรอ จำได้ว่าตอนพวกเราเจอกันแรกๆ ดูเธอไม่เป็นมิตรกับเราเลยนะ ทำไมไม่ใช้โอกาสนี้ ไปเลยล่ะ ถ้าหากนายท่านเป็นห่วงฉันก็ฝากฉันไว้กับยาน่าก็ได้นี่ ฉันจะรอจนกว่าท่านจะกลับมา ทำไมเราต้องเป็นห่วงเธอด้วยล่ะ เราน่ะเป็นแวมไพร์ที่ชั่วร้ายเลยนะ เธอน่ะก็แค่เครื่องมือชิ้นหนึ่งของเราเท่านั้นแหละ เราน่ะไม่สนความเป็นตายของเธอหรอก ไม่ นายท่านไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก ถ้าคิดว่าเราเป็นเจ้านายอยู่ ก็ไปจากที่นี่ซะ นี่คือคำสั่งสุดท้ายของเรากับเธอ หากนั่นคือสิ่งที่ท่านต้องการ ฉันก็จะทำ ดูแลตัวเองด้วยนะ ไปจีเรเทม ไปสักทีสินะ ลบล้าง เราตัดการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วล่ะ มิโล ที่ผ่านมาน่ะ เธอช่วยเรามากเลยล่ะ ทั้งชีวิตนี้คงตอบแทนได้ไม่หมด เพราะงั้น เราจะให้เธอมายึดติดและรอเราแบบนี้น่ะ ไม่ได้หรอก โชคดีนะมิโล ฝ่าบาท ท่านจะไปจริงๆงั้นเหรอ อ่ะ พอทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเข้าทาง ก็ได้เวลาที่เราต้องไปแล้วล่ะ